รูปก็ไม่มีให้ดูผมก็คุยกับแฟนไม่รู้ว่า จะไปตามยังไง เพราะรูปไม่มีให้เห็น ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครคนไหนครับ รู้แค่ว่ารู้ชื่อนามสกุลนี่เฉยครับ
ถ้ามีโอกาสเจอพ่อตัวเป็นๆครั้งแรกในชีวิตถ้าลูกเจอพ่ออยู่ตัวหน้าเนี่ยสิ่งแรกที่ลูกชายคนนี้อยากจะทำอยากทำอะไรมากที่สุด
กราบพ่อครับ แล้วจะถามว่า พ่อทิ้งผมไปทำไม ทำไมไม่เอาผมไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปไปที่นี่เลยมันน่าจะใช่เพราะเพราะหลานเขาบอกว่าอยู่อยู่คลองกระจังใช่ไหม
เดี๋ยวตามผมมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะตีไฟเลี้ยวบอกให้เพราะผมจะไปคลองกระจังพอดี
โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เฝ้ารถด้วยนะเดี๋ยวเผื่อรถมา ชื่อ ชื่อนำโชคหนูกับโอ้ยสวัสดีครับ
โอ้โหลุงแอมเหมือนเนี่ยโอ้ย
โอ้โห
นำโชคเขาอยู่ข้างในฮะ
แล้ว แล้วเขาออกมาได้ไหม แวบหนึ่ง
เดี๋ยวผมโทรถามเขาก่อน
ขอบคุณมากครับโอ้โหแฟนรายการเหรอ
ครับผม ฮะ
แฟนรายการเหรอ
โอ้ติดตามตลอดเลยครับผม
พอดีลูกชายเขาตามหานำโชคเนี่ย
อ๋อ
ขอบพระคุณมากครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่เมื่อกี้ถามบอกอยู่ข้างใน
ครับขอบคุณมาก ครับครับ
เดี๋ยวคุยกับนำโชคครับผม
นี่ สวัสดีครับคุณนำโชคหนูกลำ นี่ผมนี่ผมลุงแอปนะครับ พอดีมีผู้เด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีเขาตามหาพ่อ เขาบอกว่าพ่อชื่อโชคหนูกลำอยู่พิษณุโลก คุณโชคเคยมีลูกผู้ชายไหมครับที่แฟนชื่อ เกสร ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเกสรคำโตครับ
ด ดีใจไหมเนี่ยลูกมาตามหาคุณนำโชคแวบมาตรงข้างหน้านิดหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับผมไม่ได้เลยเพราะว่าข้างในที่ผมต้องอาบน้ำหมดทุกอย่างเลยครับเพราะชุดนี้มันมีชุดเดียว
อ๋อ คือคุณนำโชคก็ยังอยากจะเจอลูกแต่ตอนนี้เครื่องข้างในเป็นระเบียบนะฮะช่วงนี้มันมีไข้หวัด สายพันธุ์ใหม่มาด้วยแล้วข้างในเป็นระเบียบก็เลยลาไม่ได้นะเพราะเขาลาได้ก็ลาทีละเจ็ดวันเลยตอนนี้เขาลาไม่ได้ต้องต้องเราต้องหาวิธีใหม่เพื่อจะเชิญเอาลูกกลับมาเจอกับพ่อให้ได้เพราะบ่ายๆก็จะว่าง
จะนั่งจะนอน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุขจะ
อ่า
คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝันใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันพัวเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
ครับต่อเนื่องจากเมื่อคืนนะฮะเรามาถึงก็มืดแล้วนะฮะวันนี้นัดเขาบ่ายๆว่าจะลองโทรหาเขาแล้วฮะออกมาหาเราอีกทีนะฮะแต่วันนี้ลองไปดูนะฮะวันนี้ถ้าเราไปเจอเขาจะดูสีหน้าเขาที่ว่าเขาอยากจะเจอลูกแค่ไหนนะครับช่วยลุ้นนะฮะช่วยเชียร์น้องแอฟด้วยนะ ไม่รับเลยเจ้ยทำไงวะ
ไม่รับเหรอ
อืม
นี่ตะเกียตั้งใจว่าจะไปหาพอดีว่าวันเนี้ยมีมีธุระด่วนต้องต้องกลับไปเคลียร์ที่กรุงเทพก่อนนะครับพ่อ ใช่ใช่ใช่พ่อพ่อรอก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาหาพ่ออีกที โอเคโอเค โอ โอเค ได้ได้ได้ครับพ่อรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอกลับไปเคลียร์ธุระเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับโอเคครับ โอเค เราเคลียร์กับเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปจัดการเรื่องส่วนตัวให้พร้อมของเราก็ให้พร้อมเดี๋ยวกลับมาอีกทีลุง <laughs> โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
แล้วเป็นไงตื่นเต้นไหมวันนี้ ฮะไปช่วยกันตามนะไปลุ้นนะไปไปขึ้นรถคันนี้ไปเลยคันขาว
ถามความรู้สึกหน่อยเมื่อเมื่อวานที่โทรมารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับ
จริงเหรอ รู้รู้เลยเหรอว่าเจอ
น่าจะเจอครับถ้าโทรมาแล้ว เพราะว่าที่ลุงบอกบอกว่า
อ๋อ
ถ้าเจอจะติดต่อกลับมา
อืม
เอ้าไม่เจอก็ติดต่อได้นะ
เออ <laughs> เออ
หลอกไปก็ได้นะหลอกไปก็ได้นะ
อืมแต่ว่า เราบอกว่าหลังจากที่โทรไอ้ที่ที่ที่มาสัมภาษณ์พี่มาร์คเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเย็นวันนั้นอะถ้ายังไง อะไรนะลุงบอกว่าเจียนไปเจียนอยู่เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับมาอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าจวนเจียนไปเจียนอยู่เย็นนี้ลุงจะโทรหา แต่ไม่รู้ว่ามันจะหาเจอเปล่าแต่ต้องเบื้องต้นเนี่ย ต้องหานามสกุลหนูกรรมให้ได้
แล้วเงียบไปเลยครับ
เออ เงียบไปเลยวันนั้นวันนั้นรอไหม
รอ
รอแล้วไม่ติดต่อกลับมารู้สึกยังไงบ้าง
น่าจะคงหาอยู่ครับ คิดว่า
อืม
ก็ไม่ได้คิดว่าหน้าคงหาไม่เจออยู่มั้ง
<laughs> แล้วความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดีใจครับ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ดีครับ
รู้สึกดี แล้วคิดว่าจะเจอพ่อไหมเนี่ยลุงแอฟ
น่าจะเจอครับ
แล้วคิดว่าเดี๋ยวเนี่ยอีกไม่กี่นาทีแล้วเนี่ยพี่อาจจะเจอพ่อ มันจะเป็นยังไง
ต้องรอดู
ต้องรอดูนะ
สวัสดีครับคุณนำโชคป่ะครับผม โอ้โหเจอตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ดีใจไหมเนี่ยลูกมาตามหาเนี่ย
ดีใจครับ
โอ้ แล้วไม่ไม่เจอลูกมากี่ปีแล้ว
ก็โอ้โหนานก็ตามนั้นแหละครับ
เหรอ
ครับ
ยี่สิบเก้าปียังอยู่ในท้อง
ครับผม มีอยู่ครั้งนึงที่เจอ
เจอครั้งด้วย
เจอเจอครับเจอ
เจอเจอที่ไหน ในกรุงเทพ
รู้สึกในกรุงเทพครับเพราะผมทำงานอยู่นั้นผมทำอยู่คาโก้
อ๋อ
ตอนกรุงเทพ
อ๋อเขาก็เล่าให้ลูกฟังว่าเจอกรุงเทพเลยว่าอยู่ท่าเรือไง
เอ่อ แต่ผมไม่เคยผมไม่เคยเจอเขา
เหรอ
ผมไม่เคยเจอเขาแต่แต่แต่ผมเจอตอนที่ เขาเขา ลูกกำลังรู้สึกจะช่วงจะหัดเดินนะ เขาไปทำงานแถวลาดกระบังนี่แหละตอนนั้นทีก็เจอกันนั้นตั้งแต่นั้นก็ไม่เขาไม่ติดต่อเพราะผมมีเบอร์ต่างคนมีแต่เขามีเบอร์แบบเบอร์บริษัท
อ๋อ
ก็ทางนั้นก็ไม่นั่น
พอออกจากบริษัทก็ไม่เจอเลย
ใช่ผมออกจากบริษัท
คิดว่าชาตินี้จะมีโอกาสเจอลูกชาย
ก็ผม ไม่คิดนะเพราะผมผมก็คิดว่าทั้งเขาไม่ให้ไม่ติดต่ออยู่แล้ว
อ๋อแฟนชื่อเกสรนะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อสอน
ก็เลยก็สอนสอน
ดีใจว่าอีกไม่กี่นาทีเนี่ยจะเจอกับลูกแล้ว
ก็โอเคก็ดีใจครับก็อร่อย
อยากเจอไหม
<laughs> ก็อยากเจอครับอยากเจอ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรานัดแนะกับ กับคุณนำโชคนะ เนี่ยเดี๋ยวถ้าผมเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้สักแป๊บได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะมาถามเดี๋ยวผมจะพาน้องเข้ามาด้วย
ครับ
พอตอนนี้น้องเขาไม่รู้หรอกว่าว่าเขา เราเจอพ่อเขาแล้วแต่
ลุงแอบมาแล้ว คำตอบคืออะไร ยังไงลุง
การเข้ามาการเข้ามาแล้ว ได้ข้อมูลแล้วว่าพ่อทำงานอยู่ในโรงงานโรงงานหนึ่ง เดี๋ยวเราพาไป เจอพร้อมกันเลยไปหาเดี๋ยวไปถามคนข้างหน้าว่าพ่ออยู่อยู่ตึกไหนแถวไหน นะนะเดี๋ยวเราพาไปเลย ไปไปกับพี่ ครับมีคนอยู่ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอคุยหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมขอถามอะไรหน่อยนะครับเชิญตรงนี้หน่อย รู้จัก คนชื่อนำโชคหนูกำไหมครับ
ครับผมนะครับทำช่วงนี้ครับ
เหรอฮะนำโชคหนูกำ พ่อแท้ๆ
พ่อ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา
เก่งมากด้วย โอ้โห
ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร
ดีใจลูก ต้องร้อง
อยากบอกว่า คิดถึงมากมาย
ต้องขอโทษนะ
สุดหัวใจ ที่มี
โอ้ที่ผมมาทำไม มีเหตุผลลูก บอกขอโทษลูก แล้วไงทำงานไหนลูก
อยู่ที่บ้านก็ยายตาก็ยายก็
อืม อืม
เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีใจครับ ครับ
ดีใจไหม
น้องลูก สู้ลูกแข็งแข็ง ผ่านมาได้แล้ว
เก้าปีเนาะ
ครับ เนาะผ่านไปได้แล้วสู้ๆลูก
ก็แสนรักแสนห่วงเกินใคร
อันนี้ไม่ต้องจากอีกแล้วนะ
อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
น้องมาร์คยี่สิบเก้าปีไม่เจอพ่อวันนี้มาเจอครั้งแรกในชีวิตคิดว่าคุ้มไหม
คุ้มครับ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้าง
มีความสุขมากครับ แค่รู้ว่าพ่อสบายดีก็ดีใจครับ
โกรธพ่อมาที่ผ่านมาโกรธพ่อไหม
พ่อมีเหตุผลของเขา
กอดพ่อให้ชื่นใจทีอีกไม่กี่ชั่วโมงก็แยกกันแล้ว
เกินใคร
นะ
นะ
อยากบอกว่าคิดถึง
เดี๋ยวต่อนะให้เบอร์ไว้นะเดี๋ยวเวลาพ่อลาพักปึ๊บ
มาก
เดี๋ยวติดต่อหาเห็นนะแล้วไปหาอาที่ไปโน่นไปเที่ยวพิโลกกัน นะ
วันที่เรามีกันคงจะมีสักวัน ที่ฉันจะโชคดี คงได้เจอคนที่ฉันคอยจะอีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปี จะรอคอยคอยวันนี้
ถ้ามีโอกาสเจอพ่อตัวเป็นๆครั้งแรกในชีวิตถ้าลูกเจอพ่ออยู่ตัวหน้าเนี่ยสิ่งแรกที่ลูกชายคนนี้อยากจะทำอยากจะทำอะไรมากที่สุด
กราบพ่อครับ
จะรอคอยคอยวันนี้ วันนี้ ที่เฝ้าคอย วันนี้ ที่เฝ้า คอย